ผมจะมา แนมรถครับจะจะมาให้คนทุกคนรู้จักครับ มาดูป้ายทะเบียนครับ ฟอไอสอง แปดสี่ห้าสอง แล้วก็อะไรวะ
รถอะไรครับ
ครับ รถฟิล์มครับมีไฟนะครับแต่ถ้าเปิดปิดไฟ อันนี้ก็ไฟเหมือนกันสองคันสองที่เติมน้ำมันนะ แหม อันนี้ล้อนะครับล้อสีส้ม ข้างหลังก็เหมือนกัน ถ้อยเสียถ้อยเสียถ้อยเสียสี สีม่วง
สวยไหมครับ
ไฟครับ ยับเครื่องเลยครับ ครับครับเนี่ย อันนี้ที่สตาร์ทครับ กระจกมองหลังครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้เป็นกระจก กระจกกันแมวเข้าตา อันนี้เบาะให้คนนั่ง เบาะเปิดได้นะเป็นกุญแจ ที่เปิดอยู่ ที่วางเท้าของที่ รถโคตรสูงครับครับตรงนี้ ขาตั้งครับ ก็ ที่บิดครับเงี้ย กระจกกันแมวเข้าตา ไฟไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว
จบการแนะนำหรือยังครับ
ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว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  จบการแนะนำ บ๊ายบาย